เงินเบี้ยผู้สูงอายุ จึงส่งผลให้ปี 2563 ตาเอี้ยงถูกทวงคืนเบี้ยผู้สูงอายุ
เชิญนั่งครับ
เบี้ยย้อนหลังนานถึง 7 ปี
เป็นไรป่ะ
ไม่เป็นไร เชิญนั่งครับ เอ๊ะนี่ตาคุณเป็นอะไรอ่ะ
มองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อย
แต่หมอว่าตาคุณบอดนะ
ไอ้หมอ บอดบ้าอะไร ถ้าตาผมบอดผมจะเดินข้ามถนนไม่ได้ยังไงถนนต้องปาดเลนผมต้องเผชิญโชคกับรถ10 ล้อรถบัสรถเมล์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ฮะไม่ได้แดกผมหรอกนี่ยังไม่รวมเกาะกลางอีกนะ
ทำไมคุณไม่ข้ามสะพานลอยล่ะครับ
มีสะพานลอยก็ไม่รู้ แต่คนอย่างผมมีศักดิ์ศรีพอ ถึงยังไงผมก็ไม่ข้ามสะพานลอย
ทำไมไม่ข้ามล่ะครับ
นักเลงย่อมไม่ข้ามหัวกัน
เอางี้ ถ้างั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจตาคุณหน่อยแล้วกัน
ไม่มีปัญหา มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้าไปในตาขึ้นส่องนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดแน่นอนจะเป็นหลอดสินเนาะ มันกินเข้าไปในดวงตา ทำอะไรอะหมอ
อ๋อไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวหมอจะใช้นาฬิกาเนี่ย ทดสอบความไวประสาทตา
นาฬิกาสีแดงซะด้วยเป็นสีที่โปรดปราน
เดี๋ยวคุณมองตามนาฬิกานี้นะครับ
ไม่มีปัญหาหรอกหมอแต่ขอเตือนคุณหมอไว้ก่อนนะครับ <laughs> ประสาทตาผมไวมากแฝงเร็วๆเดี๋ยวจะหาว่าผมจะรังแกหมอ
พร้อมนะครับ
ไป พอแล้วครับพอแล้วครับโอ้ย คอจะแค่ตายแม่ผมบอกแล้วไงครับเดี๋ยวผมอ่อยให้นะครับ
นี่คุณฟังหมอนะ มันเป็นไปไม่ได้นะที่คุณจะกลับมามองเห็นอีกอะ
เป็นไปได้
ไม่มีทาง
มีทาง
ผมเป็นหมอนะ
ผมถึงมาหาหมอ
กวนตีนขมับแม่ง
หมอ หมอหมอ
พอดีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อย นี่แต่หมอจะบอกคุณนะว่าคนตาบอดเนี่ยมีอยู่สองประเภท หนึ่งคือประเภทที่ยอมรับว่าตัวเองตาบอดเขาเรียกตาบอดน่ารัก
สอง
สองคือประเภทที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองตาบอดไอ้ประเภทนี้เขาเรียกตาบอดหน้าถีบ นี่คุณ ฟังผมพูดอยู่ป่ะเนี่ย
คิดอะไรเพลินอยู่
ผมขอโทษด้วยนะผมไม่สามารถรักษาคุณได้จริง
ได้สิ ผมมีเงิน ผมสามารถจ้างใครก็ได้ เงินเนี่ยมันฟาดหัวใครได้งั้นน่ะฮะผมจะฟาดหมอฟาดพยาบาลฮะพูดง่ายๆเนี่ยหมอกับพยาบาลเนี่ยก็คือขี้ข้าผมนี่แหละ
ทนไม่ไหวแล้วเว้ยตาก็บอดปากยังหมาอีก
โอ้ยขอหน่อยเถอะ
หมอ
โอ้โหพอดีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อย
ผมกะแล้วว่าคุณต้องรักษาผมไม่ได้ ไม่มีปัญหา งั้นผมก็จะไป